ใครที่มีระบบทางเดินอาหารมีลำไส้มีกระเพาะฟังทางนี้นะคะอยู่ในไลฟ์สดนะคะครูกระแตไลฟ์สดไม่นานค่ะเกี่ยวกับไฟเบอร์แม่มดนะคะเรามาเรียนรู้ความรู้สาระเกี่ยวกับ ไฟเบอร์พรีไบโอติกนะคะอ่าช่วงนี้เพิ่งต้นไลฟ์นะคะก็ขอเปิดค่าการมองเห็นก่อนแชร์วิดีโอนี้ไปให้กับเพื่อนๆก่อนนะคะ เป็นกิจกรรมที่แพลตฟอร์ม TikTok อยากให้ทุกคนเข้ามา มีรายได้ในแพลตฟอร์ม TikTok นะคะอะไรที่เราทำแล้วอะค่ะ เกิดประโยชน์สวัสดีค่ะคุณกวงนะคะเสี่ยโอยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับพ่อมดแม่มดทุกท่านเลยนะคะ ไลฟ์สดนี้ของครูกระแตก็จะให้เกี่ยวกับเรื่องของ สาระความรู้เรื่องของ ผลิตภัณฑ์นะคะไฟเบอร์พรีไบโอติกพลัสค่ะใครอยากได้เทคนิคเหล่านี้ เอาไปใช้กับ ชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะบางทีเราก็สามารถ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้แต่ถ้าไหนๆเข้ามาในไลฟ์สดนี้เรียนรู้ข้อมูลแล้ว คุณสามารถเอาไปต่อยอดได้เพราะบางครั้งค่ะเราไปศึกษาเหมือนเปิดตำราดูใช่ไหมคะแต่ไม่รู้ว่าจะต่อยอดได้อย่างไร ในแพลตฟอร์ม TikTok ให้เราทักทายพูดคุยกันได้คุณคโยนะสุจิตายินดีต้อนรับค่ะทักทาย เพื่อนๆของเราในไลฟ์สดนี้ได้ทุกคนนะคะเดี๋ยวครูกระแตแชร์ วิดีโอนี้ไปให้กับเพื่อนๆของครูกระแตก่อนนะคะทุกแพลตฟอร์ม อยู่ที่ไหนเราก็สามารถ สร้างปฏิสัมพันธ์ในแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ทุกพื้นที่นะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะเทคนิคการ ไลฟ์สดถามได้นะคะหรือว่า เรื่องของรายได้ในการทำออนไลน์อยากได้เรื่องไหน อยากมี โอกาสในการทำออนไลน์ที่มีทางลัดนะคะ อยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะมาใช้นามสกุลแม่มดออนไลน์นี้ถือว่าเป็นทางลัด โดยเฉพาะมาทำในแพลตฟอร์ม TikTok ยิ่งง่ายนะคะยิ่งง่ายมาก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 เลยนะคะ ใครอยากได้ความง่ายความสะดวกความรวดเร็วสวัสดีค่ะคุณแจมแจมคุณ สัตรารัตน์นะคะสสุดารัตน์ใช่ไหมคะยินดีต้อนรับนะคะเดี๋ยวครูกระแตแชร์ให้เพื่อนๆก่อน ประมาณตอนนี้เริ่มไปที่ โอเคสี่นาทีแล้วคนเข้ามาอย่างรวดเร็วมากมาย สี่นาทีถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวครูกระแตแชร์อีกครั้งหนึ่งฝากทุกคนแชร์อีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยด้วย ไฟเบอร์แม่มดพรีไบโอติกนะคะ คือผลิตภัณฑ์ที่ครูกระแตทำธุรกิจอยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ใครที่มีระบบทางเดินอาหาร มีกระเพาะมีลำไส้นะคะมีระบบขับถ่าย ระบบขับถ่ายคือการเอาของเน่าของเสียออกจากร่างกายค่ะการเอาสิ่งที่ไม่ได้ใช้ในร่างกายออกก็มีออกขับออกทางเหงื่อทางอุจจาระใช่ไหมคะทางปัสสาวะ ใครที่ขับถ่ายดีใครที่มีเหงื่อถือว่าได้เรื่องของการเผาผลาญ จริงไหมคะแล้วก็การฉี่ก็สังเกตฉี่ฉี่ใส มากน้อยขนาดไหนฉี่ฉุนไหมหรือว่าฉี่เหลืองอย่างเงี้ยค่ะฉี่เหลืองก็คืออะไรคะทานน้ำน้อยอ่ะพอพูดถึงว่าทานน้ำน้อยก็จิบนิดนึง จริงไหมคะจิบน้ำนิดนึงสวัสดีค่ะคุณเฟิร์น คุณพระณดอนใช่ไหมคะยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณนะคะสิบสามท่านละไปค่ะน่าเดี๋ยวครูกระแตเริ่มเลยนะคะกับไฟเบอร์ นี่ค่ะในหนึ่งกล่องแบบนี้นะในหนึ่งกล่องแบบนี้ค่ะ ในหนึ่งกล่องนะคะแม่มดแม่แม่มดนะคะไฟเบอร์พลัสหนึ่งกล่อง มีทั้งหมดแบบนี้ค่ะเจ็ดซองนะคะแต่อุดมไปด้วยสารสกัดทั้งหมดเลยค่ะเห็น เอฟ ดี เอ ใช่ไหมคะเห็นอย.อเมริกาอย.ประเทศไทยแล้วก็ฮาลาลนะคะ ที่สำคัญ ตรงนี้เลย เจ เห็นไหมคะว่าเป็นเจแบบเคร่งครัดเลยเป็นเจนะคะเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีใครที่ทานเจตลอดชีวิตก็นี่เลยค่ะ เอาไปดูแลทั้งระบบของร่างกายสารสกัดนี่ค่ะสิ่งที่ครูกระแตจะพูดในไลฟ์สดนี้ เพื่อเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะก็เอานะเอางานวิจัยเอานวัตกรรมมาบอกทุกคน เรามาเริ่มกันเลยนะคะใครที่ทำธุรกิจในบริษัทแม่มดออนไลน์เราสามารถเสิร์ชหาข้อมูลได้หรือปริ้นมาเป็นกระดาษแบบนี้ได้นะคะเป็นแฟ้มแบบนี้ได้เผื่อใครที่ทำ ออฟไลน์ออนไลน์ใครมีหน้าร้านก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักสารสกัด ในแม่มดไฟเบอร์พลัสมีทั้งหมดนะคะอยู่ในหนึ่งซองนี้ค่ะเท่ากับหนึ่งซองนี้นะ หนึ่งซองนี้ค่ะเท่ากับน้ำผักผลไม้ ห้ากิโลนะคะนี่ค่ะซองเนี้ยเท่ากับน้ำผักผลไม้ห้ากิโลนะคะมีส่วนประกอบทั้งหมด สิบเจ็ดชนิดอ่าขอบคุณมากสำหรับการเคาะจอเปิดค่าการห่วงการแชร์นะคะ อันดับแรกใครมีกระดาษจดจดได้นะคะหรือใครค่ะจะไปที่รูปโปรไฟล์กดไปที่ลิงก์ไปย้อนดูในช่องทางต่างๆก็ยินดีนะคะกดไปที่ลิงก์ไลน์เจอครูกระแตเจอแม่มดออนไลน์เจอแม่มดไฟเบอร์พัท เดี๋ยวครูกระแตจะบอกส่วนประกอบของแม่มดไฟเบอร์พัทและให้ พิเศษนะคะสำหรับใครที่ฟังรายละเอียดของแม่มดไฟเบอร์พัทแล้วโอ้มีสารสกัดมีสิ่งที่เราค่ะอยากเอามาดูแลระบบทางเดินอาหารของเราทั้งหมดใครที่มีญาติพี่น้องกรรมพันธุ์มีปัญหาเรื่องระบบลำไส้ท้องเสียบ่อยหรือว่ามีอะไรเชื้อที่แบบกินอะไรนิดหนึ่งก็ท้องเสียอย่างเงี้ยค่ะหรือใครที่ มี กรรมพันธุ์นะคะหรือมีความเสี่ยงกรรมพันธุ์หรือมีความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งลำไส้ฟังทางนี้ได้เลยค่ะหยุดฟังในระยะเวลาไม่กี่สิบนาทีนะคะคุณจะได้สาระและความรู้เอามาดูแลตัวเอง ป่วยคนหนึ่งนะเจ็บคนเดียวเหมือนป่วยทั้งบ้านฟังคำครูกระแตเอาไว้นะคะเจ็บคนเดียวเหมือนป่วยกันทั้งบ้านเพราะอดีตอยู่บริษัทยาใครที่ทานยา ทานไปตลอดชีวิตเราไม่อยากเป็นคนป่วยใช่ไหมที่ต้องทานยาไปตลอดชีวิตดูแลป้องกันดีกว่ารักษาจริงไหมคะ สวัสดีค่ะคุณตะก้อคุณสืบศักดิ์นะคะใครเข้ามาเคาะจอเคาะใจเปิดค่ากำลังเห็นแล้วก็พิมพ์ เพื่อนๆจะได้รู้จักนะคะเพื่อนๆจะได้รู้จักทุกคนใครอยากรู้จักเพื่อนท่านใดนะคะเข้ามาทักทาย มามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆได้นะคะโอเคเดี๋ยวครูกระแตเริ่มเลยนะคะมี เปิดค่าการมองเห็นเคาะจอเคาะใจ เก็บเอ่อเก็บของขวัญกันได้นะคะเก็บ ครูกระแตมีของขวัญของรางวัลให้นะคะโอเค ไปแล้วค่ะสารสกัดตัวแรกที่อยู่ในไฟเบอร์แม่มดพัดนะคะแม่แม่มดไฟเบอร์พัดอ้าวแม่มดไฟเบอร์พัดที่อยู่ในหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะจะมีเจ็ดซอง อันดับแรกเลยค่ะสารตัวแรกนะไซโอลิโกแซคคาไรด์ สารสกัดตัวนี้นะไปดูงานวิจัยได้เลยเขาจะบอกว่าช่วยทำความ ช่วยทำความสะอาด ลำไส้ใครมีลำไส้ต้องหยุดฟังเลยนะคะใครที่มีลำไส้ต้องหยุดฟังเลยค่ะช่วยทำความสะอาดเราเคลียร์ลำไส้เราไม่ได้หมดต้องมีไซโอลิโกแซคคาไรด์เนี่ยค่ะเป็นตัวช่วยทำความสะอาดลำไส้ และยับยั้งการเจริญ ของแบคทีเรีย ที่ก่อให้เกิดโรคด้วยเคลียร์ทำความสะอาด ไม่มีของเน่าของเสียอยู่เคลียร์ก็ไม่เกิดโรคจริงไหมคะสอง เดี๋ยวครูกระแตจิบน้ำนะคะ สองนะคะผงไซเลียมฮัส ผงไซเลียมฮัสเนี่ยค่ะดักจับไขมันล้างสารพิษที่ตกค้างสวัสดีค่ะประมาณวิซ่อมครูเดือนนะคะ มาช่องนี้จะเน้นเรื่องของ สารสกัด จากผงไซเลียมฮัสนะคะจะมี ความ สามารถของเขาค่ะเรื่องของการดับดักจับไขมัน ล้างสารพิษที่ตกค้างช่วยกระตุ้นการทำงานของ ตับอ่อน ตับอ่อนก็เกี่ยวกับเรื่องของ ตับอ่อน ตับอ่อนก็เกี่ยวกับเรื่องของ มะเร็งโดยส่วนใหญ่จริงๆไหมคะส่วนใหญ่จะมีเรื่องนี้ค่ะแล้วทำให้การสร้างน้ำดี และอินซูลิน กระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยสำคัญมากที่สุดสำหรับใครหลายคนที่เจอ วิกฤตโควิดค่ะภูมิคุ้มกันลดลงป้องกันดีกว่ารักษานะคะสวัสดีค่ะบริหารพี่ส้มครูเดือนครูพอลลี่นะคะ ไฟเบอร์สูตรคุณหมอใช่เลยค่ะ ของเราได้ เอฟ ดี เอ อย.อเมริกาค่ะสูตร เจ พาร์ท ใช่ใครที่มองหา น้ำผักผลไม้ต้องการเครื่องดื่มที่เป็นน้ำผักผลไม้นะคะก็ แม่มดไฟเบอร์พัทเลยค่ะ สามนะคะ ใยอาหารจากสับปะรด ถ้าเรา